ก็ก็ย่าไอ้ลูหลานได้เรียนหนังสือ ยายก็ย่าไอ้หลานยายได้เรียนเหมือนเพื่อนก็ ยายก็ทำได้เท่านี้
เมื่อโอกาสทางการศึกษาถูกปิดกั้นโดยปัญหาทางการเงิน โครงการนี้จึงเกิดขึ้น เพื่อโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม ทั่วทั้ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี